วันนี้ทางเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูขั้นตอนการทำพื้นคอนกรีตลอกลายแบบระบบพ่นกัน มาดูกันสิว่าขั้นตอนการทำและอุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งแสน ซับด้วยกันนะครับ Stencil Concrete เป็นนวัตกรรมการตกแต่งพื้นปูนซีเมนต์โดยการใช้กระดาษลอกลายคอนกรีตเพื่อตกแต่งพื้นผิว เช่น ลานจอดรถ บ้าน สำนักงาน สวนหย่อม ลานอเนกประสงค์ และงานคอนกรีตประเภทอื่นๆ อีกมากมาย ให้ความสวยงามเป็นธรรมชาติ ทำเสร็จง่าย ใช้เวลาแค่นิดเดียวก่อนที่เราจะไปรับชมขั้นตอนการทำงานจริง เรามาดูวิธีการทำแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ จากภาพกราฟิกที่แสดงขึ้นนี้จะเห็นได้ว่าเราจะทำการเทพื้นคอนกรีตใหม่ด้วยความหนา สามถึงห้า เซนติเมตร ปาดขัดมันคอนกรีตให้เรียบ และรอให้พื้นคอนกรีตแห้ง หลังจากที่พื้นคอนกรีตแห้งสนิทแล้ว เราก็นำกระดาษลอกลายมาวาง ใช้ปืนพ่นที่ผสมผงสีไว้แล้วพ่นลงบนพื้นคอนกรีตให้ทั่วบริเวณ โดยจะพ่นสองรอบจนได้ความหนา สองถึงสาม มิลลิเมตร ทิ้งให้แห้งสนิท หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วจึงนำกระดาษลอกลายออก รอให้พื้นแห้งสนิทอีก สิบสอง ชั่วโมง แล้วจึงทำความสะอาดพร้อมด้วยการเคลือบเงาผิวได้ตามต้องการ ต่อไปเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีปืนพ่น เกียงขัดมัน สีเคลือบแกร่ง Color Season กาวประสานคอนกรีต Activator น้ำยาเคลือบเงาปูน เอ็ม หนึ่งร้อย เทปกาว และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกระดาษลอกลายนั่นเองครับ เมื่อเราได้รู้จักกับอุปกรณ์และขั้นตอนการทำแบบคร่าวๆกันแล้ว งั้นเราไปลงสนามทำงานจริงกันเลย เริ่มแรกเราจะทำการยึดกระดาษลอกลายกับพื้นคอนกรีตด้วยเทปกาว ปูกระดาษลอกลาย ลงบนพื้นคอนกรีต ฉีกเทปกาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาม้วนให้เป็นวงกลม นำมาติดที่ตัวกระดาษลอกลายกับพื้นคอนกรีตเลย ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานหน่อย เพราะถ้าไม่ยึดกระดาษลอกลายให้แน่นแล้ว เวลาพ่นจะทำให้ตัวกระดาษลอกลายขยับเคลื่อนที่ได้ จะทำให้งานออกมาไม่สมบูรณ์ เมื่อเราติดกระดาษลอกลายลงบนพื้นคอนกรีตแล้ว เราก็จะมาผสมผงสีเคลือบแกร่ง Color Season กับกาวประสานคอนกรีต Activator ไว้สำหรับพ่นพื้นคอนกรีตกัน ส่วนผสมก็จะมีกาวประสานคอนกรีต Activator หนึ่งส่วน และตามด้วยสีเคลือบแกร่ง Color Season สามส่วน หลังจากนั้นเราก็ทำการผสมให้เข้ากัน เมื่อผสมตัวสีเคลือบแกร่ง Color Season เสร็จแล้ว เราก็จะมาพ่นกัน โดยการพ่นสีเคลือบแกร่งนี้ เราจะทำการพ่นทั้งหมด สอง รอบ โดยจะพ่นให้ได้ความหนา สาม มิลลิเมตร ว้าวว้าวว้าวสังเกตเห็นได้ว่าเราใช้เวลาในการพ่นไม่นานเลยครับ รวดเร็วมากๆเลย เราสามารถใช้เกียงขัดปาดผิวสีให้เรียบบางส่วนได้หากต้องการความเรียบของพื้นผิว ทิ้งให้แห้งสนิทอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วค่อยดึงกระดาษลอกลายออกอย่างระมัดระวัง ทิ้งให้แห้งสนิทอีก สิบสอง ชั่วโมง เมื่อแห้งสนิทแล้ว เราก็มาทำความสะอาดโดยใช้แปรงขัดเบาๆ อย่างระมัดระวัง เป่าฝุ่นผงสีที่ขัดด้วยโบเวอร์ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราขัดทำความสะอาดแล้ว ตัวร่องที่ไม่โดนสีจะดูสะอาด สวยงามขึ้นมาทันทีเลยเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาเคลือบกัน โดยทางเราเลือกใช้น้ำยาเคลือบเงาปูน เอ็ม หนึ่งร้อย เพราะเคลือบแล้วจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งต่อพื้นผิวคอนกรีต สร้างความคงทนต่อแสงแดดแสง ยู วี ไม่กลัวฝนทนความชื้น กันน้ำแทรกซึมผ่าน จึงป้องกันการเกิดตะไคร่เชื้อรา คราบน้ำ คราบฝังแน่น ว้าว ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการทำพื้นคอนกรีตลอกลายแบบระบบพ่น เมื่อแห้งสนิทแล้วสามารถใช้งานได้เลย จะใช้คนเดินหรือทำเป็นที่จอดรถ ก็สามารถทำได้ รับรองแข็งแรงทนทาน สีไม่ดูดร่อนแน่นอน CONCRETE DECOR THAILAND จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต